ค่ะไปกันที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้ว่าภาพรวมๆตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาจะลดปริมาณการระบายน้ำลงแล้วนะคะ แต่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางบาลยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ จุดนี้คุณสันติโฉมยงปักหมุดรายงานการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของชาวบ้านนะคะ พิกัดนี้ตำบลบ้านกุ่ม 9 หมู่บ้านค่ะคุณผู้ชมกว่า 980 ครัวเรือน ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมานานกว่า 3 เดือนแล้วนะคะ ชาวบ้านเขาเลยบอกไม่ไหวละ ขอยื่นข้อเสนอหน่อย ตอนนี้ยกธงขาวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูในภาพนะคะ ชาวบ้านเขายกธงขาวบอกว่ายอมแพ้ให้กับการบริหารจัดการน้ำในปีนี้ อยากจะยื่นหนังสือร้องขอความเห็นใจและข้อเสนอในการจัดการน้ำให้นักการเมืองช่วยมาลงพื้นที่หน่อย แล้วฝากไปบอกยังกรมชลประทานหน่วยงานในการบริหารจัดการน้ำฟังเสียงคนในพื้นที่ค่ะ
บ้านกุ่มนะครับอำเภอบางบาลนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยมีกิจกรรมเรื่องของการ ยกธงขาวนะครับผม ที่เห็นด้านหลังนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ธงสีขาวนะครับที่พี่น้องประชาชนซึ่งถูกน้ำท่วมนะครับเข้าสู่เดือนที่ 3 แล้วนะครับ ก็เป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะครับว่า ประชาชนที่นี่เนี่ยต้องยอมพ่ายแพ้นะครับกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ สาเหตุสำคัญที่พวกเขา คิดว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ของประชาชนก็คือเขาถูกปล่อยให้น้ำท่วมนะครับมายาวนานเข้าสู่เดือนที่ 3 โดยหลักการทั่วไปก็คือบ้านเรือนของประชาชนที่เนี่ยเขาถูกน้ำท่วมก่อนนะครับก่อนที่จะระบายน้ำเข้าไปในทุ่งนานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นฝั่งที่ประชาชนเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนนะครับ ซึ่งบางหลังเนี่ยถูกท่วมมิดหลังคานะครับ ขณะที่ฝั่งซ้ายนะครับระดับน้ำก็ยังไม่เท่ากันอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าเขาได้รับความเหลื่อมล้ำนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งก็เป็นปากเสียงนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับในตำบลบ้านกุ่มนะครับ
น้ำท่วมนานค่ะสำหรับพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยารอบนี้ชาวบ้านบอกว่าณชั่วโมงนี้น้ำเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเพราะว่ามันเน่ามันขังนะคะ ระดับน้ำยังท่วมสูงต่อเนื่องแล้วก็ขยายวงกว้างเรื่อยๆ ทั้งอำเภอบางบาลมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมด 16 ตำบล ถูกน้ำท่วมครบทุกตำบลก็ว่าได้ค่ะ รวมแล้วกว่า110 หมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมมีชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้ว 8,182 ครัวเรือนสำหรับบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ